ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท Angel Network จำกัด ครับนี่คือบรรยากาศของบริษัทสำนักงานใหญ่ของเรานะครับ ครับนี่คือการจัด House Meeting ทั่วประเทศครับ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในโลกนี้ เป็นแผนการตลาดที่ง่ายเร็วและไร้ขีดจำกัดครับ ครับนี่คือบริษัทเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับและสคบนะครับเราได้วันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ เรามาดูครับ วันนี้เราสมัครฟรีนะครับไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเพียงแต่ท่านตัดสินใจนะครับร่วมธุรกิจกับบริษัทเราแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และหลักฐานการสมัครดังต่อไปนี้ครับ เพียงมีสำเนาบัตรประชาชนหนึ่งใบ และบุ๊กแบงค์นะครับบัญชีธนาคารเงินฝาก และห้าธนาคารครับกรุงไทยกรุงเทพ กสิกรไทยพาณิชย์และกรุงศรีอยุธยานะครับ และเราจะแสดงผลนะครับ บนหน้าจอมือถือด้วยนะครับ แค่นี้ก็ได้รับคอมมิชชั่นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับทีนี้เรามาดูผังองค์กรกันบ้างนะครับผังองค์กรซ้ายและขวานะครับซ้ายและขวาเราจะมีด้านซ้ายและมีด้านขวานะครับเพียงแต่ท่านนะครับต่อซ้ายต่อขวาแค่นี้ท่านก็จะได้รับโบนัสอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับสมมติยกตัวอย่างนะครับข้างนี้นะครับมาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นข้างขวามาห้าหมื่นห้าห้าแสนห้านะครับ ข้างซ้ายมาสามแสนห้าทีนี้วิธีการคูณง่ายๆเอาตำแหน่งของท่านตรงนี้นะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาคูณ สามแสนห้าหมื่น ท่านก็จะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเอาละเรามาดู เรามาดูรายได้ทางที่หนึ่งก่อนครับรายได้ทางที่หนึ่งเรามีด้วยกันทั้งหมดหกช่องทางครับทางที่หนึ่งกำไรขายปลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสขยายธุรกิจนะครับทางที่สองก็คือ สิบ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และโบนัสที่สามครับบริหารทีม ยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายได้ทางที่สี่โบนัส matching ทีมแข็งอีก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางที่ห้าครับโบนัส iStockKit ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และทางที่หกกองทุนบริหารอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนั่นคือหกช่องทางนะครับ อ่ะเรามาดูตำแหน่งบอลครับตำแหน่งบอลนั้น ห้าร้อย พี วี นะครับลงทุนอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทหรือ สองพัน บาทนะครับขึ้นอยู่กับราคาสินค้านะครับ ทีนี้เรามาดูตำแหน่ง silver ตำแหน่ง silver นั้นนะครับอยู่ที่ พัน พี วี ลงทุนอยู่ที่ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับและตำแหน่ง Gold ครับลงทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับก็คือ สามพัน พี วี และตำแหน่งแพลทินัมนะครับลงทุนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ เจ็ดพัน พี วี และตำแหน่ง diamond นะครับลงทุนอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน หรือ หกหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี นะครับ ตำแหน่งห้าตำแหน่งนี้สามารถ top up ตำแหน่งได้จากบอลนะครับไม่กำหนดระยะเวลานะครับมา silver ไม่กำหนดระยะเวลามา gold ไม่กำหนดระยะเวลานะฮะมาแพลตินัมไม่กำหนดระยะเวลาและมา diamond ไม่กำหนดระยะเวลานะครับท่านสามารถ top up ตำแหน่งได้นะครับ ไม่ต้องสร้างองค์กรตำแหน่งขึ้นแล้วไม่มีการตกนะครับ ทีนี้เรามาดูครับตำแหน่งที่หนึ่งสมมุติถ้าเราเป็นบอลนะครับตำแหน่งบอลเนี่ยเราจะมีรายได้ค่าแนะนำนะครับชั้นเดียวเหมือนทั่วๆไปนะครับชั้นเดียวเหมือนทั่วๆไปแต่ถ้าท่านขึ้น silver เมื่อไหร่ท่านจะได้ค่าแนะนำสองชั้นลูกสามสิบและได้ชั้นหลานอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ถ้าท่านขึ้นตำแหน่ง Gold ท่านจะได้ค่าแนะนำสามชั้นทีเดียวนะครับลูกสามสิบหลานยี่สิบเหลนอีกยี่สิบแต่ถ้าท่านขึ้นแพลตินัมเมื่อไหร่ครับท่านจะได้ค่าแนะนำทั้งหมด สาม สี่ ชั้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ลูกที่เราแนะนำแล้วก็หลานยี่สิบแล้วก็เหลนยี่สิบแล้วก็ชั้นล่างอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าขึ้น diamond ครับท่านจะได้ค่าแนะนำถึงห้าชั้นเลยทีเดียวชั้นที่หนึ่ง สามสิบชั้นที่สอง ยี่สิบชั้นที่สาม ยี่สิบชั้นที่สี่ ยี่สิบและชั้นที่ห้า ยี่สิบรวมแล้ว หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือ รายได้จากการแนะนำโบนัสขยายธุรกิจครับนะครับห้าชั้นลึกเลยทีเดียว อ่ะทีนี้เรามาดู เรามาดูรายได้การแนะนำนะครับขยายผลให้เห็นอย่างชัดเจนสมมติว่านี่คือตัวเรา นะครับตัวเราเนี่ยเป็นตำแหน่งบอลตำแหน่งบอลเนี่ยถ้าเราอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยเราจะได้ค่าแนะนำแค่ชั้นเดียวคือชั้นนี้ครับได้แค่ชั้นเดียวนะฮะข้างซ้ายเขาซื้อพัน พี วี เอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณพัน พี วี เราก็จะได้สามร้อยบาทถ้าข้างขวานะครับของเราซื้อหมื่น พี วี เอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณหมื่นเราจะได้ สามพัน บาทนี่คือค่าแนะนำใบสมัครเขียนว่าเราเป็นคนแนะนำเท่านั้นเราถึงจะได้ค่าแนะนำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราเลื่อนตำแหน่งเป็นตำแหน่ง silver ซะเราจะได้ค่าแนะนำในชั้นลูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และในชั้นหลานอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับหนึ่งแตกสองเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ โอเคทีนี้ถ้าเกิดเราอยากได้มากกว่านี้เราก็ขึ้นตำแหน่งโกสิครับเราจะได้ในชั้นที่สามด้วยเห็นไหมครับนี่คือชั้นที่หนึ่งได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สอง ยี่สิบ และชั้นที่สามอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราอยากได้มากกว่าโกครับเราก็ขึ้นตำแหน่งเป็นแพลตินัมซะ เจ็ดพัน พี วี นะครับเราจะได้ค่าแนะนำในชั้นที่สี่ด้วยชั้นที่หนึ่งลูกชั้นที่สองหลานชั้นที่สามเอ่อชั้นที่สี่เหลนและชั้นที่ ลูกหลานเหลนร่ำรวยนะครับเรามาดูชั้นที่ห้า diamond กันบ้าง diamond เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี นะครับเราจะได้ห้าชั้นเลยทีเดียวเห็นไหมครับ ต่อให้ชั้นนี้จะมีร้อยคนพันคนแสนคนเราได้หมดขอให้อยู่ในชั้นที่ห้า ไม่ว่าชั้นไหนก็ตามครับเราขอให้อยู่ในชั้นเดียวกันจะมากกว่าร้อยคนพันคนแสนคนเราก็จ่ายหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรามาดูซ้ายขวากันบ้างนะครับซ้ายขวา นะครับตำแหน่งบอลครับเริ่มต้นที่ตำแหน่งบอลตำแหน่งบอลนะครับทีมอ่อนก็ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตำแหน่งบอลเนี่ยเขาให้อยู่ที่ สามหมื่น พี วี ต่อห้าวัน เอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สิบ นะครับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ สามหมื่น พี วี นะครับจะได้เงินโบนัสอยู่ที่ต่อห้าวันที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถ้าต่อเดือนก็ สี่หมื่นห้าพัน บาทเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรามาดูตำแหน่งนี้บ้างว่าได้ matching ไหมตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งบอลเขาเรียกว่าตำแหน่งผู้บริโภคไม่ได้ matching นะครับ เห็นไหมครับไม่ได้ matching ในชั้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะจ่ายค่าแนะนำหนึ่งชั้นนะครับแล้วก็ balance ซ้ายขวานะครับไม่มีกำหนดนะครับไปเรื่อยๆเรามาดูครับตำแหน่งที่สองกันบ้างตำแหน่งแพลตินัมให้ตำแหน่ง silver ตำแหน่ง silver ตรงนี้เนี่ย พัน พี วี ทีมอ่อนทีมแข็งเขาให้ยี่สิบแข็งสิบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี วี เขาให้ เจ็ดหมื่น พี วี ต่อห้าวัน นะครับ เจ็ดหมื่น พี วี ต่อห้าวันเอา สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ เจ็ดหมื่น จะได้โบนัสต่อห้าวันอยู่ที่ไม่เกิน สองหมื่นหนึ่งพัน ถ้าต่อเดือนนะครับเอาไปคูณหกรอบนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน คูณหกรอบเข้าไปจะมีรายได้โบนัสต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท เห็นไหมครับจากการลงทุน สี่พันห้าร้อย บาทนี่คือตำแหน่งนี้ลงทุนไม่เยอะครับ silver ลงทุนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาททีนี้ matching ครับเรามาดูครับ matching โบนัสนะครับที่เราจะได้นะครับเราช่วยลูกให้เรามีรายได้ประสบความสำเร็จแสนหนึ่งเราก็ได้แสนหนึ่งครับเขาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของข้างแข็งเห็นไหมครับ matching ได้หนึ่งชั้นถ้าเราอยู่ตำแหน่งนี้แต่ถ้าเราอยากได้ matching มากกว่านี้นะครับเราก็ต้องขึ้นตำแหน่งโกครับตำแหน่งโกนั่นซ้ายขวาก็ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับอ่อนยี่สิบแข็งสิบ นะครับทีนี้เรามาดูเขาบล็อกไว้ที่แสนห้า ก็เอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณแสนห้าต่อห้าวันนะครับไม่ใช่ต่อเดือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณแสนห้าจะได้เงินต่อต่อวันต่อห้าวันไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน ต่อเดือนก็อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ครับ เห็นไหมฮะทีนี้เรามาดูจากการลงทุนที่ แสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะลงทุนน้อยนะครับแต่เราได้ matching ถึงสองชั้นเลยทีเดียวชั้นลูกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ ชั้นหลานอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเรามาดูครับ ถ้าเราอยากได้มากกว่านี้เราก็ขึ้นแพลตินัมซะแพลตินัม เจ็ดพัน พี วี นะครับเขาให้ข้างแข็งเพิ่มมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นข้างอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้างแข็ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาคูณ สองแสน ที่เขาบอกไว้ต่อห้าวัน นะครับทีนี้โบนัสต่อห้าวันเนี่ย หกหมื่นสี่พัน นะครับถ้าไม่เชื่อลองเอา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาคูณ สองแสน ก็จะได้ต่อห้าวันก็ไม่เกิน หกหมื่นสี่พัน เห็นไหมครับถ้าต่อเดือนก็คือ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท นะครับจากการลงทุนอยู่ที่ สามหมื่น กว่าบาทเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดู matching ได้ถึงกี่ชั้นครับ matching ได้ชั้นลูกหนึ่งชั้น และชั้นหลานอีกหนึ่งชั้นและชั้นเหลนอีกนะครับอีกหนึ่งชั้นรวมเป็น สองร้อย เปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เรามาดูครับตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่ง diamond ตำแหน่งสูงสุดเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี นะครับซ้ายขวานะครับได้ เจ็ด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซ้าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างอ่อนข้างแข็ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ พี วี อยู่ที่ สามแสน ห้าหมื่น พี วี ต่อห้าวันเอา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณ สามแสนห้าหมื่น จะมีรายได้ต่อห้าวันที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือนอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท matching ได้สี่ชั้นจากการลงทุนที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะฮะหรือ หกหมื่นเจ็ดพัน อยู่ที่ราคาสินค้าทีนี้เรามาดูครับ matching ได้สี่ชั้นยังไงชั้นลูกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และชั้นเหลนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และชั้นล่างอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับรายได้ matching เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยซ้ายขวาได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้าง matching ได้ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับค่อนข้างที่จะสูงมากไม่มีบริษัทไหนจ่ายเยอะเท่านี้นะครับทีนี้เรามาดูครับไม่มีการรักษายอดค่าแนะนำนะครับ ไม่มีการรักษายอดค่าแนะนำและ weak team strong team ยกเว้น matching ตรงนี้เนี่ยครับ ต้องรักษาสิทธิ์กันนิดหนึ่งนะครับ เราไปดูครับการรักษาสิทธิ์ matching ร้อยลูกหลาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเหลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และชั้นล่างอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเป็น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยเรารักษาสิทธิ์ห้าร้อย พี วี สองพันสองร้อย บาท รักษายังไงครับวันไหนคุ้มก็รักษาวันไหนไม่คุ้มก็ไม่ต้องรักษาสิทธิ์นะครับเรามาดูวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าตัดรอบรวมโบนัส matching ของเราเนี่ย นะฮะสี่ชั้นเนี่ยมีห้าร้อยบาทไม่คุ้มไม่ต้องรักษานะครับแล้วต่อไปครับถ้าเกิดวันที่หกถึงวันที่สิบเราไปดูโบนัสทีมงานเราเนี่ยคอมมิชชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คุ้มไหมครับไม่คุ้มก็ไม่ต้องรักษา ทีนี้เราก็มาดูครับวันที่สิบห้าเราไปดูโบนัสทีมงานเรามีรายได้ไหมนะครับเมื่อมันรวมแล้วมันได้ สามพัน คุ้มไหมครับกับการรักษา สองพันสองร้อย บาทเมื่อมันคุ้มก็รักษารักษาตั้งแต่รอบนี้มันจะคุ้มไปอีกสามรอบ เห็นไหมคุ้มไปอีกสามรอบเพราะฉะนั้นเรามาดูเดือนใหม่ครับเมื่อมันคุ้มนะครับเพราะยิ่งองค์กรมากขึ้นนะครับโบนัสก็มากขึ้นทุกคนก็รักษามากขึ้นเราก็รักษาตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับท่านก็รับไปเลยเพราะเดือนหนึ่งรับหนึ่งครั้งนะครับเออไม่ใช่ เดือนหนึ่งรักษาแค่ครั้งเดียวนะครับแต่รับทุกๆหกรอบนะครับ ทีนี้เรามาดูครับรักษาสิทธิ์ matching ห้าร้อย พี วี สองพันสองร้อย บาทแล้วเอาเงินไปไหนเอามาจ่ายค่าแนะนำอีกรอบหนึ่งครับไม่ว่าลูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดชั้นหลานท่านรักษาสิทธิ์ก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเหลนรักษาสิทธิ์ก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชั้นล่างรักษาสิทธิ์ก็ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และชั้นรวยรักษาสิทธิ์ก็ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับกลับมาจ่ายให้ท่านอีกรอบหนึ่งนะครับและยังไม่พอยังไปจ่าย weak team strong team ให้ด้วยเอาคะแนนไปคำนวณโบนัส weak team strong team ก็มาจ่ายซ้ายขวาให้ท่านอีกทีมอ่อนทีมแข็งให้อีกนะครับขั้นตอน อ่ะทีนี้เรามาดู เรามาดูครับ ประโยชน์ของการรักษาสิทธิ์ดังต่อไปนี้ท่านได้อะไรบ้างห้าร้อย พี วี ของท่านที่รักษาสิทธิ์รับ matching นะครับเขากลับมาจ่ายแบบนี้ครับหนึ่งรักษาได้รับ matching ในรอบนั้นๆสองเอา พี วี ไปสะสมในการเลื่อนตำแหน่งสาม เอา พี วี ไปคำนวณโบนัสค่าแนะนำสี่ เอา พี วี นั้นไปคำนวณโบนัสซ้ายขวาห้า ท่านรับ matching ไปตลอดทั้งเดือนนะครับรับ matching ไปตลอดทั้งเดือน ครับ ทีนี้วิธีการจ่ายโบนัสเรามาดูครับบริษัทจะสำรองจ่ายทุกๆห้าวันนะครับทุกๆห้าวันเรามาดูเริ่มต้นจากวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจ่ายวันที่หกครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบจ่ายวันที่สิบเอ็ดครับ เจ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าจ่ายวันที่สิบหก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบจ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าจ่ายวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดจ่ายวันที่หนึ่ง นะครับบริษัทจะสำรองจ่ายทุกๆห้าวันแบบนี้นะครับตลอดไปนะครับ และโบนัสสุดท้ายนี้โบนัส iStockKit ครับสำหรับคนที่เปิด iStockKit นะครับ ลงทุนเปิด iStockKit อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะได้คะแนนมาทั้งหมด ห้าพัน คะแนนแจงยอดตั้งแต่ ห้าพัน พี วี ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แจงยอดตั้งแต่ สองหมื่นหนึ่งพัน พี วี ขึ้นไปได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงื่อนไขการเปิด iStockKit สั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะเปิด iStockKit ห้าพัน คะแนนขึ้นไป แจงยอดภายใน สิบห้า วันนับจากวันสั่งซื้อนะครับตรงนี้นะครับ ลงทุนไม่เยอะนะครับขอให้ท่านสบายใจได้ทำงานกับบริษัท Angel นะครับท่านจะได้โบนัสอย่างคุ้มค่าทีเดียวนอกจากนั้นนะครับสุดท้ายนี้นะครับเรายังมีคอร์สอบรมนะครับต่างๆอีกมากมายเช่นอบรมหัวข้อจุดกำเนิดของพลังแห่งจักรวาลนะครับสองจุดกำเนิดของความสำเร็จสามคือการค้นพบพลังอันยิ่งใหญ่สี่นะครับนี่คือการทำลายทำลายล้างเป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับสวัสดีครับ